สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ ก็จะมาชูผลิตภัณฑ์ที่ทาง MGI Shop นะคะ มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาเนาะราคา 250 บาทนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆสามารถไปกดตะกร้าได้เลยนะที่ MGI Shop นะคะ พี่ๆค่ะ อ้าวมาแล้วนะคะกลูต้า คอลลาเจนนะคะมันเป็นครีมกันแดดเนาะ สามารถใช้ได้เฉพาะกันแดดนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย นี่ไงกระปุกใหญ่มากเลยพี่ๆ สามารถไปกดตะกร้ากันได้นะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ากันแดดขนาดไหน อันนี้ไม่ได้ซื้อแบบสุรุ่ยสุร่ายนะ จะซื้อมารักษาตัวเองเนาะ เหมือนต้องดูแลผิวตัวเองสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองทาดูเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงนะต้องลองใช้พรุ่งนี้อะใช้กันแดดใช่ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะ เนี่ย ตอนนี้ก็ใช้ก็ทาได้เลยจริงๆ แบบ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องทาได้เลย ณ เวลาเนี้ยก็ทาได้พี่